Test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังตกครับพี่น้องแต่ไม่ตกหนักนะครับตกพอ เย็นเย็นชุ่มฉ่ำนะครับพี่น้องครับ ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจะพาพี่น้องมาชมเหรียญครับผม เหรียญหลวงปู่ผาง จิตตคุตโตครับแห่งวัดป่า คงคาคีรีเขตนะครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผม แห่งวัดป่า อุดมคงคาคีรีเขตนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับเหรียญรุ่นแรก สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง เดี๋ยวนี้ก็ปีหกเจ็ดก็ประมาณห้าสิบกว่าปีได้ครับห้าสิบกว่าปีได้จะจะหกสิบปีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีความเก่าแก่อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับพี่น้องครับ เจ้าของเหรียญให้มาก็บอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าผมดูไปดูมาคล้ายๆเนื้อเงินนะครับพี่น้องครับเป็นออกคล้ายๆเนื้อเงินนะครับ ออกคล้ายๆเนื้อเงิน ไม่เหมือนอัลปาก้านะครับพี่น้อง <laughs> ส่วนตัวว่าออกคล้ายๆเนื้อเงินนะครับ น่าจะเป็น ส่วนตัวผมว่าเป็นบล็อกแทงน้ำนะครับพี่น้อง เป็นบล็อกแทงน้ำปีสิบสอง คล้ายๆเนื้อเงินครับถ้าใครท่านใดมี ข้อมูลดีๆนะครับผมก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับให้ความรู้แก่ศรัทธา channel ด้วยนะครับพี่น้องครับบาง เหรียญหรือว่าบางองค์ผมก็ไม่ไม่ทราบนะครับบางข้อมูลก็อาจจะผิดพลาดไปนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจัดสร้าง กี่เหรียญนะครับผมจัดสร้างทั้งหมดกี่เหรียญ อาจจะเป็นหลักหลายพันเหรียญหรือว่าเป็นหลักหมื่นเหรียญก็ไม่แน่ใจอันนี้ข้อมูลอาจจะ ไม่ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่เพราะว่าผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่อง ประวัติการสร้างนะครับพี่น้องครับแต่ดูแล้วเป็นเหรียญแท้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเหรียญแท้เพราะว่าดู เนื้อ โลหะนะครับผมเนื้อเนื้อโลหะดูความเก่าของโลหะดูดูความเก่าของพื้นผิวของเหรียญ ทันยุคหลวงปู่ผางแน่นอนนะครับไม่ใช่เหรียญเจ๊นะครับผมไม่ใช่บล็อกเสริม เพราะว่าดูหลายครูบาอาจารย์ครับดูหลายครูบาอาจารย์ ที่สำคัญเหรียญนี้นะครับผมได้มาจาก ลูกศิษย์นะครับผมลูกศิษย์ของหลวงปู่ผางนะครับท่านก็ตอน ตอนนี้ท่านก็มีอายุเยอะพอสมควรนะครับผมท่านเคยบวชอยู่ที่วัดป่าอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ท่านก็ได้รับจาก หลวงปู่มาอีกทีนะครับตอนที่ท่านยังบวชเป็นพระภิกษุใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ลาสิกขามาอยู่บ้านกับครอบครัวครับผม ก็มั่นใจนะครับว่าได้ของแท้มาจาก คนจริงด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นบล็อกแทงน้ำครับ เป็นบล็อกแทงน้ำนะครับเป็นเนื้อ ส่วนตัวก็ว่าเป็นเนื้อเงินนะครับแต่ผมดูไปดูมาก็ไม่เงินก็อัลปาก้านี่แหละครับมาไม่เนื้อเงินก็อัลปาก้าแต่สภาพเหรียญสวยงามมากครับไม่มีรอยสึกนะครับผม เพราะว่าเจ้าของเขาเจ็บอย่างดีครับไม่ไม่ได้ห้อยคอนะครับพี่น้องครับ เจ็บใส่ กลับใส่กล่องอย่างดีไว้อย่างดีครับผมผมก็ได้ไปเช่าหาบูชาต่อมานะครับพี่น้อง มาดูเนื้อในนะครับ ดูเนื้อในของเหรียญ ดูเนื้อในก่อน เห็นไหมครับ ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งๆนะครับผม ตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะครับ คมชัดไม่เบลอนะครับตัวหนังสือไม่เบลอนะครับพี่น้อง คมชัดลึกหลวงพ่อผางเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ เส้นขนแมววิ่ง ใต้ หลวงพ่อนะครับผมใต้คำว่าพ่อผางนี่แหละครับจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับผม ตรงหลวงพ่อตรงหลวงนี่ก็มีนะครับตรงตรงหลวงนี่ก็มีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ใบหน้าคมชัด ลูกตาท่านติดคมชัดลึกมากครับเห็นชัดมากสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพี่น้อง สภาพเหรียญนี้สวยมากตั้งแต่เก็บเหรียญมามีเหรียญนี้นะครับสภาพเต็ม สภาพเต็มร้อยครับผม ดั้งท่าน ตรงจมูกตรงนี้ยังไม่มีรอยสึกนะครับพี่น้องตรงปากอะไรคมชัดหมดเลย โอ้สวยงาม จิตตคุตโต จิตตคุตโตนี้ก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ เส้นขนแมวเส้นขนแมววิ่ง ตรงด้านล่างเห็นไหมครับจิตตคุตโต นะครับ สภาพพื้นผิวเหรียญ มีคราบใครความเก่า มีคราบคราบใครความเก่านะครับ คราบสนิมคราบใครความเก่านะครับบ่งบอกถึงอายุ ห้าสิบกว่าปีผ่านมานะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับมือท่านจะซ้อนไว้ใต้ตักแล้วมีสังฆาพาดทับอีก เหมือนกับมีชีวิตจริงๆครับผม เหมือนกับเหรียญที่มีชีวิตจริงๆนะครับพี่น้อง วัดอุดมคงคานี่ครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตดูสระอีครับ สระอีกับสระอา ห่างกันนะครับสระอีไม่ไม่ตรงกับคอควายนะครับ สระอีจะอยู่ ตรงใกล้ๆกับสระอาเห็นไหมครับ คีรีเขต เขตนี่ขอไข่หัวแตกนะครับขอขอไข่หัวแตก คล้ายๆกับขอขวดนะครับขอไข่ คีรีเขต เห็นไหมครับมีต่อเต่าสองตัวครับพี่น้อง <laughs> ต่อเต่าสองตัว โอ้ ตำหนิเหรียญแปลกมากนะครับผม <laughs> เหรียญรุ่นนี้แปลกมากนะครับพี่น้องครับ อุดมคงคาคีรีเขตต่อเต่าสองตัว เห็นไหมครับ ภาพพื้นเหรียญสวยงามนะครับพี่น้อง ความเก่า ใต้ อาสนะของท่านก็จะเป็นแท่งๆนะครับมีเส้นวิ่งใต้อาสนะ มองเห็นเป็น เส้นๆนะครับ มองเห็นเป็นเส้นๆสวยงามมาก ดูคล้ายๆเนื้อเงินครับพี่น้องครับดูคล้ายๆเนื้อเงินไม่เหมือนอัลปาก้าเลยนะครับ แต่คนให้มาเขาก็บอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อเงิน สวยงาม จะเป็นเงินหรืออัลปาก้าก็ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญที่ว่าเหรียญ ออกจากวัดจริงๆก็พอแล้วครับสวยงามมาก ดูด้านหลัง นี่ครับยันของท่านเอกลักษณ์ของหลวงปู่ผางนะครับ อ่านะครับยันของท่าน คมนะครับติดคมชัดทุกตัวนะครับตัวอักขระยัน ตรงห่วงก็จะมีรอยปิ้นออกมาด้านด้านหลังครับไม่ใช่ปิ้นไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ตรงตรงตรงนี้จะไม่ปิ้นนะครับผม จะปิ้นออกมาด้านหลังครับผม นะครับ เกิดจากแม่พิมพ์นะครับผมเกิดจากแม่พิมพ์ตอนปั๊มเหรียญนะครับ ยี่สิบสามพฤศจิกา สองห้าสองสองห้าหนึ่งสอง ตรงตัวผมเคยเห็นหลายเหรียญนะครับบาง บางบางเหรียญก็จะเป็นรอยขยื่นนะครับรอยขยื่นของตัวหนังสือนะครับ ตัวเลขกับตัวหนังสือจะเป็นรอยขยื่น รอยขยื่น แต่เหรียญนี้ไม่ไม่เป็นครับผมไม่มีรอยขยื่น นี่ก็เป็นยันอักขระยัน พื้นผิวสวยงามจะมีจะเป็นคราบ ตะกันนะครับเป็นคราบมีมีคราบตะกัน ปะปนบนพื้นเหรียญนะครับเกิดจากกาลเวลานะครับพี่น้องครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างครับเหรียญนี้ครับ ดูขอบข้างเห็นไหมครับขอบข้างคมชัดเป็นเส้นๆเลยครับผม รอยตัดเป็นเส้นๆเลยขอบข้าง นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เห็นไหมครับขอบข้าง เหมือนกับ เหรียญบาทนะครับผมขอบข้างเหมือนกับฟันอะไรเขาเรียกอะไรนะฟันเฟือง <laughs> เหมือนกับฟันเฟืองของเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเรานะครับ ขอบข้างคมชัด ดูด้านนี้ นะครับขอบข้าง นะครับขอบข้างก็จะเป็นเสี้ยนอย่างนี้ครับ รอยตัด โอ้สวยงาม ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ นอกบ้านนะครับ อยู่บ้านสวนนะครับผมอยู่บ้านสวนก็จะมีเสียงไก่รบกวนมั่ง บางครั้งก็จะมีเสียง ชาวบ้านตัดหญ้านะครับ <laughs> เรื่องธรรมดา ของคนชนบท เห็นไหมครับ สภาพเหรียญสวยบุญสวยสมบูรณ์นะครับพี่น้องสภาพเหรียญหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มในเหรียญไม่มีรอยสึก โอ้ผมว่าเป็นเนื้อเงินครับผมคิดว่าเป็นเนื้อเงินแน่นอน แต่คนให้มาเขาว่าเป็นเนื้ออัลปาก้า บล็อกแท้งน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นบล็อกแท้งน้ำ ปีสิบสองเห็นไหมครับรอย ขอบข้างรอยตัดไหมครับรอยตัดของ เครื่องเครื่องตัดครับผม รอยตัดของ อะไรล่ะเครื่องตัดนั่นแหละครับแม่พิมพ์นั่นแหละ <laughs> เราจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ ตัด ชึบออกมาทีเดียวก็เป็นเส้นๆเป็นเป็นฟันเป็นฟันเฟือง เอกลักษณ์ของเหรียญนะครับ สวยสมบูรณ์มาก ผมเคยเห็นเหรียญทองแดงนะครับทองแดงรมดำก็จะ บางเหรียญก็จะมี ตรงนี้จะเป็นรอยยุบนะครับตรงนี้จะเป็นรอยยุบ รอยยุบลงไปนะครับ เหรียญนี้ไม่มีนะครับผมไม่มีรอยยุบอันนั้นเกิดจากแม่พิมพ์นะครับผม เกิดจากบล็อกเกิดจากแม่พิมพ์ นะครับ คมชัดลึก เนี่ยต้องคมๆอย่างนี้ครับเหรียญไม่มีบวมนะครับเหรียญไม่บวมนะครับพี่น้องครับ ปีสิบสอง มีเหรียญเดียวครับผมเพิ่งได้มาอาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนก็เพิ่งได้มาลงให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันไป นะครับ นะครับเหรียญบล็อกแท้งน้ำสวยงามมาก ห้อยคอครับผมเมื่อวานผมไปซื้อกรอบเงินนะครับผมไปซื้อตลับเงิน กรอบเงินมาห้อยคอแล้วครับเตรียมจะห้อยคอขึ้นคอแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ มาลงให้พี่ๆเพื่อนก่อนนะครับก่อนจะเข้ากรอบเลี่ยมกรอบนะครับพี่น้อง สวยงามมาก หลวงพ่อผางนี้ถ้าใครมีนะครับผมหลวงปู่ผางผมไม่เรียกหลวงปู่นะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ขอนแก่นนะครับผมก็อยู่ขอนแก่นบ้านผม ก็ห่างจากวัดก็ประมาณ ห้าสิบกิโลครับผม ห่างจาก อำเภอมัญจาคีรีก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกิโลจากบ้านผมนะครับผม ห้าสิบหกสิบโลประมาณนี้ ก็ถือว่าไกลพอสมพอสมควรนะครับไกลพอสมควร ถ้าใครห้อยหลวงพ่อผาง หรือว่าหลวงปู่ผางนะครับ ท่านอย่าห้อยกินเหล้านะครับผม เวลาห้อยพกติดตัว ก็ก็เหมือนกันนะครับห้ามห้ามพกติดตัวหรือว่าห้ามห้อยคอกินเหล้ากินเบียร์เด็ดขาดนะครับผม ไม่อย่างนั้นท่านจะเจอ <laughs> ผมเจอ หลายคนครับผมเคยเห็นหลายคนแล้วครับผม ไปทำงานด้วยกันกินเหล้ากินเบียร์นี่แหละห้อยท่านกินเหล้ากินเบียร์ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงครับมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับผมมีเรื่องทะเลาะวิวาท ชกต่อยกันนะครับเพราะว่าท่านบอกว่า ถ้าแขวนวัตถุมงคลของท่านห้ามห้ามกินเหล้ากินเบียร์เด็ดขาด ให้อยู่ในศีลข้อห้านะครับผมให้อยู่ในศีลห้านะครับรักษาศีลห้าให้ได้ ไม่อย่างนั้นท่านก็จะไม่ปกปักรักษาไม่คุ้มครองนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ แต่ส่วนตัวศรัทธา Channel เชื่อเต็มร้อยครับผม <laughs> ไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ เห็นหลายคนแล้วเจอหลายคนเห็นกับตาด้วยนะครับผม <laughs> กินเหล้ากินเบียร์นี่ไม่นานครับเพิด ไม่โดนเขาตีก็จะ เกิดอะไรล่ะ วิกลจริตเป็น บ้าเป็นอะไรไปนะครับผมทะเลาะวิวาทไม่มีใครทะเลาะด้วยก็ ทำร้ายตัวเองก็มีนะครับผมห้อยเหรียญท่านห้ามกินเหล้าแล้วก็ พวกของมึนเมาต่างๆนะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องครับ อืมสวยสวยสวย ห้อยคอแล้วเตรียมห้อยคอแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับขึ้นสิบห้าค่ำนะครับผม ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะครับเป็นวัน จะเข้าพรรษาก็พรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็ หมั่นทำบุญรักษาศีลนะครับพี่น้องครับศรัทธา Channel ก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ไปนะครับผม <laughs> เมื่อวานก็ ไม่ค่อยเต็ม ข้อห้าไม่ค่อยเต็มห้าเท่าไหร่ครับพูดเรื่องศีลห้านะครับผมเพราะว่า ยังไม่เข้าพรรษาแต่เข้าพรรษาคือต้องรักษาให้ครบศีลห้านะครับพี่น้อง รักษาให้ครบห้าข้อ ครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ศรัทธา Channel ได้นำคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆเพื่อนรับชมรับฟังกันอยู่เรื่อยนะครับ ก็ขอบารมีหลวงปู่ผางกิตตคุตโตแห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขต ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนทุกท่านนะครับผมให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ